โอเคครับ สวัสดีครับ ผมช่างหัสนะครับ วันนี้ก็ จะมาวัด MOSFET ให้ดูนะครับว่า MOSFET บางตัวเนี่ยทำไม นะครับเราซื้อมาใหม่ๆเลยหรือว่าบางครั้งเนี่ยเป็นเครื่องซ่อมเนี่ย เราวัดแล้วไม่เสียนะครับ แต่เวลาเอาไปใช้งานจริงเนี่ย เสียงแตกเสียงบี้เกิดจากอะไรนะครับ MOSFET ตัวนี้เป็นเบอร์ BUZ นะครับ ก็เป็นเบอร์ 901 นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เช็ควัดให้ดูว่าตัวเสียเนี่ยที่มันอาการแปลกๆเงี้ยนะครับมันเกิดจากอะไรนะฮะ อันนี้คือ ผมตั้ง R คูณ10นะครับ ผมจะตอนนี้คือในจังหวะก็คือ จับขา ซอน นะครับ กับขาเดนอยู่ ถ้าเป็น MOSFET ปกติแบบนี้ต้องไม่ขึ้นนะครับ อยู่ในจังหวะ off นะครับ ฉะนั้นเนี่ยคืออย่างเงี้ยคือไม่เสียนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการ off ครับ แล้วทำการ on โดยการ trig ที่ gate นะครับใส่แดงปุ๊บ นะฮะ เห็นไหมครับ เข็มขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่านะครับ อันนี้คือสามารถ on ได้ เรามาดู off เรามา off โดยการเอาอีกเส้นหนึ่งมา trig ที่ gate ปุ๊บ trig นะครับ นี้ต้อง off นะครับ off ไหมครับ off แสดงนี่คือ MOSFET ปกตินะครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ใส่ไปปุ๊บ ใช้ไม่ได้นะครับ เกิดจากอะไรนะครับ เราต้องวัดให้ละเอียดนะครับ โดยการตั้ง R คูณ10เลยนะครับ เห็นไหมครับ มัน off ไม่สนิทนะครับลองดูจริงไหมนะครับ เมื่อกี้นี้ off อยู่เรา on นะครับ แล้วก็เอาสายสีดำมา เอาสายสีแดง แตะตึ๊บ แล้วก็ไปคีบที่เดิม on ได้นะครับ on ได้ นะครับ เสร็จแล้วเราลอง off ดูนะครับ ก็คือเอาสายสีนี้ นะครับ ไป trig ที่ gate นะแตะปุ๊บ แล้วก็ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับ เป็นไงครับ ปิดไม่สนิท เห็นไหมครับ รั่วนั่นเอง ฉะนั้นอาการนี้พอเราใส่ไปเนี่ย มันก็มีปัญหาครับ เช่น อาการเสียงแตกเสียงบี้นะครับ นะฮะ แล้วก็พา MOSFET ตัวอื่นพังไปด้วยนะครับ เนี่ยฮะ อาการแปลกๆ เห็นไหม แต่ถ้าช่าง มือใหม่ๆอาจจะแบบปล่อยผ่านนะครับ แต่จริงๆเราใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเราตั้ง R คูณ1หรือตั้ง R คูณ10เนี่ย เห็นไหมครับ มันปกติ นะครับ มันปกติ มันไม่ อาการมันจะไม่ฟ้องเลยว่าเสีย นะครับ เรามาดูของที่ไม่เสียกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ gate นะ source drain นะครับ จับเหมือนเดิม นะครับ ปึ๊บ นะครับ นะครับ ลองดู นี่คือจังหวะ on นะครับลองดูจังหวะ off นะครับ ใส่ดำ trig ปุ๊บ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับไม่ขึ้นเลยสักนิดเลยนะฮะอันนี้แล้วก็ลองปล่อยค้างไว้ นะครับขึ้นไหม นะครับไม่ขึ้นลอง on ดูนะครับ trig on up แล้วก็คีบไปที่เดิม นะครับ เปิดได้ เราดู trig off มั่งปิดสนิทไหมนะครับเอาใส่สีนี้ นะครับมา trig ปั๊บแค่แตะขา gate ธรรมดาพอ เป็นไงครับสนิทไหมสนิทเลยแต่เมื่อกี้มันไม่สนิทฉะนั้นนี่คืออาการ อันนี้คือเราเช็คอย่างนี้ ไม่ขึ้นอะไรเลยแสดงว่า MOSFET ตัวนี้ปกติแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เสียแล้วนะครับอาการรั่วนะครับก็เป็นอาการแบบนี้ก็ถ้าเกิด ใครหาสาเหตุไม่เจอก็ลองวัดแบบนี้ดูนะครับ อาจจะเจอตัวเสียที่แท้จริงนะครับผมก็นะครับมีความรู้แบบนี้ก็เอามาแชร์กันนะครับส่วนใครที่มีความรู้ดีๆอย่างนี้ก็มาแชร์กันบ้างนะครับก็ผมช่างหัสแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ